สวัสดีครับ กลับมาใน EP นี้นะครับผม หลังจากที่เมื่อ 2 วันที่ผ่านมานะครับ ผมมีการทำข้าวหมากที่บ้านนะครับ คุณแม่กับคุณน้าเป็นคนทำให้ ตอนนี้ผ่านไป 2 วันแล้วครับผม ตอนนี้ข้าวหมากนะครับก็เขาเรียกว่าเป็นแล้ว ทานได้แล้วนะฮะ และคลิปนี้ผมจะมาทานข้าวหมากให้ดูว่ารสชาติจะเป็นยังไง ซึ่งบอกตรงๆว่าผมไม่ได้กินข้าวหมากมา 30 กว่าปีได้มั้งครับ น่าจะประมาณ 35 ปีแล้วมั้ง ที่ผมไม่ได้กินข้าวหมากเลย อันนี้เป็นครั้งแรกในรอบ 35 ปีนะครับ มา เรามาชิมกันดีกว่าครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงกันบ้าง หอมขึ้นจมูกมากเลยครับ รสชาติยังเหมือนเดิม เหมือนตอนสมัยที่ผมยังเด็กๆอยู่นะครับ ทำจากข้าวเหนียวนะครับ ผสมกับแป้งข้าวหมากครับ คำที่สองนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ